ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นมรสุมครั้งใหญ่นะครับของคนที่เล่นเกม Roblox เลย คือส่วนมากเนี่ยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ซื้อของบ่อย ซื้อไอเทมบ่อย ซื้อแพ็กเกจตัวละครบ่อย อาจจะประสบกับปัญหานี้อยู่นะครับ ก็คือ ยู ไอ ดี เนี่ยไอเทมที่ใส่ครับมันหายไป แพ็กเกจตัวละครหาย ของหาย หัวหาย สารพัดอย่างครับที่ซื้อมาจาก Marketplace ซึ่งแน่นอนว่าปัญหานี้ครับมันใหญ่โตมากนะครับ ถึงขั้นที่ว่าเหล่า UGC Creator นักสร้างไอเทม นักขายของ ออกมาบ่นทาง Roblox ครับว่าให้ช่วยปรับเปลี่ยนระบบตรวจสอบตัวเองหน่อย เอ ไอ เนี่ยคือเมากาวสุดๆ แบนเละเทะครับ จากข้อมูลที่มีคนบอกมานะ มีมากกว่า สามสิบ แพ็กเกจตัวละครใน Roblox นะครับ ที่โดน เอ ไอ Roblox เนี่ยลบทิ้งไปนะ โดยไร้สาเหตุครับ ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นในคลิปวันนี้ครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้เช่นเคย ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ครับ UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์กลุ่มอยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะ พูดถึงปัญหานี้ครับ จุดเริ่มต้นของมันครับ เกิดจากการที่อดีตทีมงาน Roblox ครับ อดีตแอดมิน แล้วก็ทีมงานฝ่าย Creative Director ที่อยู่กับ Roblox มาเนิ่นนานครับ ตั้งแต่สมัยช่วงบุกเบิก อย่างแชทเลสกีครับ ที่ อยู่ดีๆครับ โดนทาง Roblox เนี่ยแบนหนึ่งวัน จากชื่อกลุ่มเก่าครับ ที่เขาตั้งมา สิบห้า ปีที่แล้ว ผมย้ำนะว่าเขาโดนจากชื่อกลุ่มที่ตั้งเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว คือเพิ่งมาโดนครับ ในวันที่ สี่ สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง เป็นเรื่องนึงที่ประหลาดมากครับ ที่อยู่ดีๆเนี่ยจะมีคนโดนแบนนะครับ จากทาง Roblox จากเรื่องที่สร้างไว้ สิบห้า ปีที่แล้ว ซึ่งทางแชทเลสกีเนี่ยก็ไม่ใช่คนเดียวนะครับ ที่ประสบปัญหานี้ เพราะมีนักเทรดคนอื่นครับ ที่ก็ประสบปัญหาแบบเดียวกันครับ โดยจากรายงานนะครับของตัว Twitter อย่างโลริมอน ได้ออกมาบอกนะว่าตอนนี้ครับ มีคนกำลังปั่นระบบ report อยู่ โดยการที่ไป report มั่วครับ หรือใช้ว่าเป็น Mass Report เป็นการ spam report report ส่งเดทครับ กับตัวของแพ็กเกจตัวละคร เสื้อเก่า กลุ่มเก่า map เก่า ไอเทมเก่า ของเก่า ทุกอย่างเก่าหมด คือแน่นอนว่าโดยส่วนมากนะครับ ไอไอเทมเก่าของเก่าเนี่ย มันมักจะไปผิดกฎ Roblox ที่ Roblox อัปเดตปัจจุบันอยู่แล้ว หรือต่อให้มันไม่ผิดนะ ทาง Roblox ระบบเนี่ย มันก็แบนอยู่ดีครับ ซึ่งปัญหานี้ไม่ได้เกิดแค่กับเหล่านักเทรดนะครับ เพราะมันลามปามครับ ไปยันคนสร้างไอเทมด้วยกับ UGC Creator ที่สร้างไอเทมมากมายครับ ไม่วายครับจะโดนปัญหานี้ด้วย ถ้าใครจำได้อะครับ ช่วงที่ผ่านมา Roblox มันจะมีปัญหาแบบที่ว่าอยู่ดีๆแพ็กเกจตัวละครไอเทมที่สร้างไว้ มันหายไปครับจาก Roblox คือสาเหตุหลักเป็นเพราะว่าทาง Roblox เนี่ยมันลบไอเทมทิ้งนะครับ ด้วยระบบ เอ ไอ ตรวจสอบอัจฉริยะของ Roblox ครับที่ใช้เงินพันล้านในการซื้อมา มีการไล่ลบแพ็กเกจตัวละครทิ้งไปหมดเลยนะ คือมันอาจจะไม่ได้ผิดกฎ Roblox นะครับ หรือมันอาจจะไม่ได้ก๊อปมา แต่ไอระบบ เอ ไอ ตัวเนี้ยมันจะไล่แบนหมดเลยครับ ถ้ามันมีคนส่ง report ไปมั่วๆ หรือ report ครับส่งเด็ดๆไป มันก็แบน ผมไม่ชัวร์ว่าทำไมเป็นแบบนี้นะ แล้วคนที่ได้รับผลกระทบครับ คือมันก็ลามปามครับ ไปยันคนซื้อของด้วยที่ซื้อของไปปุ๊บของหาย ต้องรอ refund ครับจากทาง Roblox ซึ่งกว่ามันจะ refund ให้บางทีเนี่ยคนลืมไปก่อนนะ ซึ่งปัญหานี้ครับคือเป็นปัญหาหนึ่งที่วุ่นวายมากครับ จากสาเหตุสาเหตุเดียว ที่ผมมักจะบ่นทุกครั้งเลย กับไอ้ระบบตรวจสอบ เอ ไอ ของ Roblox อัจฉริยะเนี่ยครับ คือตอนเนี้ยเหล่านักสร้างไอเทมนะครับ UGC Creator หลายคนออกมาแห่ทวิตแฮชแท็กนะครับเกี่ยวกับ Roblox UGC แล้วก็ Roblox Dev นะครับกับปัญหาที่เกิดขึ้น ซึ่งบางคนถึงขั้นที่ว่าท้อเลยนะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไม่ค่อยทำไอเทมลงขายแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้อ่ะคือมันก็ไม่มีใครอยากขายครับ ขายไปปุ๊บโดนลบทิ้ง ขายไปปุ๊บโดนแบนครับ เพราะว่ายิ่งโดนลบเนี่ย Roblox ก็ยิ่งมีการเตือน แล้วก็อย่างที่ทราบกันดีนะว่าบางที Roblox แกไม่เตือนเฉยๆนะครับ แกมีการแบนทิ้งด้วย โดนแบนก็ต้องไปติดต่อ Roblox อีก หรือบางทีก็ต้องรอครับจนกว่าทาง Roblox จะปลดแบนให้ นอกจากจะไม่คุ้มเวลาที่เสียไปแล้วครับ ยังเสียรายได้ด้วยนะ จากสิ่งที่ทำไปนะครับ เป็นใครใครก็ท้ออะครับ เจอแบบนี้ คือเอาตรงอ่ะ มันก็ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดนะ เพราะว่าจากที่นั่งอ่านข้อมูลนะครับ Twitter เหล่านักสร้างไอเทม คือผมติดตามไว้หลายคนมาก มันก็เป็นปัญหาที่ยืดยาวนะครับ ตั้งแต่ช่วงที่ UGC Creator เนี่ยมันเริ่มมีการเปิดรับมากขึ้นนะ แล้วที่หลายคนจะโดนมากที่สุดครับ จะไปโดนกับไอตัวของแพ็กเกจตัวละคร Roblox คือถ้าคุณซื้อไอเทมพวกแบบว่า หมวก แว่นตา ทรงผมพวกเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ค่อยโดนเตือนนะ หรือลบทิ้ง แต่ที่จะโดนส่วนใหญ่ครับ มันจะเป็นพวกแพ็กเกจตัวละครมากกว่าครับ ที่โดนบ่อยมาก ใครที่ซื้อไปก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าเฮ้ยทำไมซื้อไปแพ็กเกจตัวละครหาย หัวหาย เพราะว่ามันมักจะโดน Roblox เนี่ยตรวจสอบแล้วก็ลบทิ้งบ่อยๆนะครับ คือมันอาจจะมาจากที่ระบบตรวจส่วนหนึ่ง แต่จากข้อมูลของโรลิมอนเนี่ยเชื่อได้ว่าโดยส่วนมากครับน่าจะมาจากการ misreport หรือ report มั่วๆถามว่าไอคนที่ report ไปส่งเดทเนี่ย report ทั้งนักเทรดไอเทม นักขายไอเทม UGC Creator เนี่ย มันจะได้อะไรกลับมา คำตอบก็คือมันไม่ได้กลับคืนมาเลยนะครับ คือส่วนมากเหมือนเป็นการปั่นมากกว่า หรือไม่ก็ขโมยของครับไปทำต่อ คือคุณจะเห็นได้เยอะมากนะกับวงการของ UGC Creator มันไม่ได้ขาวสะอาดแบบที่คิดนะครับ เพราะว่าบางคนก็ไปก๊อปไอเทมอื่นมา แล้วก็มันจะมีข้อมูลด้วยว่าบางทีเนี่ยบางคนนะครับเล่นสกปรกส่ง report มั่วๆครับกับทาง Roblox ไปทำให้ไอเทมนั้นเนี่ยโดนลบทิ้งเสร็จแล้วก็สร้างก๊อปปี้ใหม่ครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดได้บ่อยมากกับไอเทม UGC ครับ คือเห็นแล้วก็ปวดกระบาลนะกับทาง Roblox นะ ปัญหาทั้งหมดนี้เกิดจาก เอ ไอ ข้อเดียว โอ้โห สุดยอดมาก พระเจ้าช่วย คืออย่าลืมนะว่า Roblox ปัจจุบันนี้นะครับ มีคนเล่นเนี่ยเป็นสิบล้าน แต่ระบบที่แกใช้เนี่ยยังเป็น เอ ไอ อยู่เลยอะพระเจ้า คือเข้าใจว่า เอ ไอ เนี่ยช่วยตรวจสอบได้ดี แต่ทำไม เอ ไอ Roblox มันถึงดูได้โง่กว่า เอ ไอ อื่นที่ผมเจออีกอะ ไอ้พูดตรงๆนะ ผมพูดตรงๆเลย เป็นสิ่งหนึ่งที่ Roblox ควรปรับแก้อย่างด่วนนะครับ แล้วก็จากข้อมูลอย่าง Twitter Madison Hatter เนี่ย ได้บอกนะว่าตัวของแพ็กเกจตัวละครนะครับ UGC ทั้งหลายเนี่ย โดนเอาออกไปนะ มากกว่า สามสิบ แพ็กเกจตัวละครครับ ย้ำนะว่ามากกว่า สามสิบ คือมันเกือบทั้งหน้าแคตตาล็อกอันหนึ่งเลยอะครับ แปลว่าไอ้คน report เนี่ยมันต้องขยันมากนะ ขยันสุดยอดครับ report จนโอ้โห แพ็กเกจตัวละครบินไปหมดนะ ก็ต้องรอดูนะว่าเหล่านักสร้างไอเทมครับ นักเทรดของจะทำอย่างไรต่อไปนะกับปัญหานี้ แต่ถามว่ามันมีผลกับผู้เล่นทั่วไปไหม ต้องบอกว่ามันไม่ค่อยมีผลเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณไม่ซื้อของหรือไม่ได้รวยในเกม Roblox นะ แต่ก็ถือว่าเป็นข่าวนะที่ออกมาเตือนหลายคนนะครับ เพราะว่ามีหลายคนที่ไปชอบซื้อแพ็กเกจตัวละครครับ ถ้ามันหายไปเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นใน Roblox เป็นปกติอยู่แล้วนะครับในช่วงนี้นะ คือถ้า Roblox ปรับแก้เนี่ยจะดีมากเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม